นะคะอยู่ในหน่วยที่สี่
Record in the progress.
ค่ะ หน่วยที่สี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะลูกดูซิ ดูสิคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ
น้ำปิงตั้งใจเรียนหน่อยสิ
ค่ะเอาเด็กๆฟังคุณครูก่อนในหัวข้อนี้เราจะแยกเรียนเป็นลมบกลมทะเล แล้วก็ลมมรสุม แล้วก็แยกออกมาเป็นภัยธรรมชาติปรากฏการณ์เรือนกระจก
น้ำปิงมันดูซีรีส์นะเชื่อเห็นไหมน่ะ
ไม่ต้องเลยของขวัญฟังคุณครูของขวัญดูสิคะ
เออฟัง
มีตัวชี้วัดเท่าไหร่กี่ตัว เห็นยังของขวัญมีตัวชี้วัดอยู่กี่ตัว เห็นไหมเนี่ย
ฮะ มี6ตัวค่ะ
ค่ะ6ตัวนี้แหละเราจะสอบพอเรียนเสร็จครบ6เราจะสอบ ท้ายบท นะคะท้ายตัวชี้วัดทันทีนะคะ เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเกิดลมบกลมทะเลและมรสุม เด็กๆเคยเรียนมาแล้วหรือเคยได้ยินมาแล้วในป.5
ใช่ไหมครับเชอ
เขาบอกว่าลมบกลมทะเลและลมมรสุม เด็กๆเคยไปเที่ยวทะเลไหมลูก
เคยค่ะ
ไปเที่ยวทะเลรู้สึกมีเย็นสบายไหม อากาศเป็นไง
ไม่ค่ะร้อน
มันเค็มครับ
อากาศปลอดโปร่งลมเย็นสบายเมื่อเราไปเที่ยวพักผ่อน
มันร้อนนะเชื่อ
ชายทะเลเราจะสังเกตเห็นนะคะกีฬาอะไรที่ใช้ลม ของขวัญบอกมา
วอลเลย์บอล
กีฬา
หนึ่งอย่าง
กีฬา
ไม่ใช่
ฮะ
อะไรที่ใช้ลม
อ๋อชักว่าวเชื่อ ชักว่าว
ว่าว อะไรอีก เรือใบ เรือลาก เรือลากที่เขาใช้
มันใช้ลมด้วยเหรอ
ล่ม ใช้ลมสิลูกมาดูนี่นี่ดู
บอลลูนเชื่อ
นี่ใช่เนี่ยเห็นไหมอันนี้คืออะไร อันนี้คือเรือลากล่ม
อ๋อใช่ด้วย
อันนี้เป็นล่มชูชีพเห็นไหมคะมีคนเนี้ยหรือที่เราเรียกว่าพาราเลสซิ่ง นี่คนขี่อยู่ตรงนี้
พาราเซซิ่ง
ใช่แล้วก็จะมีอาศัยลมเรือก็ลากไป ลมมันก็จะ
พาราเซเปียน
ทำให้อะไรคะร่มชูชีพเนี่ย
เขา เขาพารา
พองขึ้นก็จะอยู่ลอยอยู่ในอากาศหรืออีกอันหนึ่งก็คือการเล่นว่าวเหมือนที่ของขวัญบอกการเล่นว่าวเนี่ยต้องเล่นในที่โปร่งโล่ง ไม่เล่นในท้องถนนหรือเล่นในที่ที่อะไรคะ มีผู้คนอยู่มากเช่นอาคารบ้านเรือนอะไรต่างๆพวกนี้ไม่เล่นไม่ได้เพราะว่าสายล่มหรืออะไรเนี่ยมันจะไปเกี่ยวสายไฟพอเกี่ยวสายไฟแล้วมันทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรอันตรายได้ต้องเล่นในที่โล่งโปร่ง
ที่มีผู้คนน้อย เล่นได้ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เช่นสนามโรงเรียนสนามหญ้าใหญ่ๆ ทุ่งโล่งอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาลานโล่งๆนะคะก็อาศัยแรงลมทั้งนั้น อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เรือใบใช่เรือใบ
เรือใบก็อาศัยลมนะคะอาศัยลม
เพราะมันต้องให้ลมพัด
ใช่
ใบ
แล้วก็คนก็จะบังคับทิศทาง อันนี้มาดูอิทธิพลของภูมิประเทศเนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ เมื่อทำให้เกิด อิทธิพลของลมต่างๆเนี่ยทำให้เกิดความดันอากาศเปลี่ยนก็จะเกิดลมเกิดขึ้น ดังนั้นลมจะเกิดจากพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูง เคลื่อนที่ไปหาพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำ ลมจะเคลื่อนที่จากอุณหภูมิสูงไปต่ำนะคะ
ต่าง
ลมก็จะแบ่งออกเป็นสอง
เออเก่งวะล่ะ
ประเภทก็คือถ้าลมท้องถิ่นก็จะเป็นลมบกและลมทะเล เป็นลมที่เกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นดินและพื้นน้ำนะคะเป็นลมที่พัดผ่านในประจำวัน
เฮ้ยตา เน็ตเชอร์ใช่ไหมใช่เน็ตเรา
เน็ตเชอร์เน็ตเชอร์
เออเชอร์ไปแล้วเชอร์ไปแล้ว
ค้าง
อะไร
จ้า
โอ้เชอร์
เน็ตเชอร์เป็นอะไร
เมื่อกี้เชอร์แบบเนี้ยค้างมาก
เน็ตเชอร์ค้าง
อ่ะเหรอคะ
ค้างเลยเชอแบบว่าเน็ตมันค้างไปเลย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เขาเรียก slow motion
หึ
เรื่องมันค้างไปแล้วไม่ใช่
หนูเห็น
slow อะครู
ค่ะ
สโลโมกระตุก
มาดู อันแรกที่เราจะเรียนคือลมทะเล มันมีอยู่ในหนังสือแต่ครูสรุปออกมาได้ว่าลมทะเล เกิดในเวลากลางวันเห็นไหมเนี่ย จะสะสมความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้เร็วทำให้อากาศเหนือพื้นดิน เป็นอากาศที่ร้อนลอยตัวสูงขึ้น อากาศเหนือทะเลสะสมพลังงานความร้อน นะแล้วก็คลายตัวเกิดเป็นลมทะเล
เอ้ย เชื่อ ไม่รู้
ฟังนะลมทะเลจะพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง
ฮะ
โอ้แม่เจ้ากระตุก
เกิดในเวลากลางวัน
มาก
เชื่อหนูฟังเชื่อไม่รู้เรื่อง
ฟังเชื่อไม่รู้เรื่องแล้ว
ผมฟังเชื่อไม่รู้เรื่อง
เอาทำไมอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะเชื่อเน็ตเชื่อขุย
เสียงเชื่อกระตุกหนักมากอ่ะ
จริงเหรอ
เน็ตเชื่อขุยมากเลยอ่ะ
ใช่ครู
ตอนนี้เสียงเป็นไง
ปกติแล้ว
โอเคปกติแล้วเชอ
ถูกแล้วเชื่อ
เหรอ
แต่เมื่อกี้คือกระตุกหนักมากอ่ะแบบ
ใช่ ใช่เชื่อหนูฟังเสียงเชื่อไม่รู้เรื่องเลย
ฟังเชื่อไม่รู้เรื่องเลย
พอเชื่ออธิบายแล้วมันเป็น
เอาใหม่เอาใหม่อันนั้นมันอาจจะเป็นที่อากาศแป๊บหนึ่ง
อากาศ
What อากาศ What
อากาศบอกใช่เป็นเราเองเพราะว่าฝนจะตก
ใช่ใช่เอามาพูดถึงลมทะเลใหม่ได้ยินชัดเจนไหมตอนนี้กระตุกไหม
ไม่กระตุกค่ะ
ได้ยิน ค่ะ ไม่แล้ว
อ่า ลมทะเลเกิดในเวลากลางวันนะเด็กๆพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง
ค่ะ อ๋อใช่
เด็กๆเคยไปเล่นน้ำทะเลไหมสังเกตคลื่นทะเลมันจะกระทบฝั่งใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นแหละมันเกิดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง เพราะอากาศในเวลากลางวันเนี่ยมันจะร้อนและสะสมอากาศร้อน
อ๋อ
เออที่มันไม่ระเหยเหรอ
เหนือ ไอน้ำที่อยู่ในทะเลจะระเหยไงลูกแล้วลอยตัวสูงขึ้นไปกระทบกับ
เอ้า
ความเย็นบนอากาศ มันก็จะสะสมกลายเป็นลมทะเลจะเกิดในเวลากลางวันเสียงชัดเจนไหม
เป็น ชัดเจนค่ะ
ค่ะเยี่ยมมาก อย่าลืมนะลมทะเลเกิดในเวลากลางวัน
กลางวัน
ค่ะ
กลางคืนไม่มี
ชาวประมงจึงอาศัยลมทะเล
ร้อนมากเลย
นะคะลมทะเลเนี่ยเวลาไปหาปลาเขาหาเวลากลางคืน
ชาวประมวย
พอจะกลับเข้าฝั่งกลับในเวลารุ่งเช้าโดยอาศัยลมทะเลดันเรือให้เข้าสู่ฝั่ง ต่อไปมาดูลมบก เมื่อกี้ลมทะเล
ลมบก ลมบกลมบกคืออะไรใช่อ๋อ
นี่ไงลมบก เป็นลมที่เกิดในเวลากลางคืนเสียงชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
ชัดค่ะ
จะระบายความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้ช้า เป็นการพัดจากฝั่งเข้าสู่ทะเล
อ๋ออ๋อ
จะสังเกตว่า
อ๋อเข้าใจแล้ว
อืม
ค่ะจะสังเกตว่าเวลาเขาหาปลาชาวประมงอ่ะ จะหาปลาในเวลากลางคืนเขาจะเอาเรือออกหาปลาในเวลากลางคืน เพื่อจะให้ลมทะเลเนี่ยดันเรือเขาออกสู่ทะเล ประหยัดน้ำมันพอเขาหาปลาเสร็จรุ่งเช้าเขาจะกลับเข้าสู่ฝั่งโดยอาศัยลมทะเล ให้ลมทะเลพัดเรือเขาเข้าสู่ฝั่ง อันนี้คือประโยชน์ของลมบกลมทะเลที่ชาวประมงเอามาใช้ประโยชน์
นะพุทธ
ไหมนี่ไง อันนี้คือเรือหาปลาเขาจะเกิด นะคะลมบกมีประโยชน์ต่อการเดินเรือ
ชื่อคะ
ขา
ทำไมเรือหาปลามันไม่เหมือนเรือใบคะ
เอาก็ เรือหาปลาเนี่ยเข้าไว้บรรจุปลาเรือใบเนี่ยใช้พลังงานลม เรือหาปลาเนี่ยเข้าไว้บรรจุปลาตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องเป็นเรือที่เป็นไงไปเร็วมาเร็วด้วย
อ๋อ
บรรจุได้เยอะ
แล้วมันใช้ลมตรงไหนล่ะเชอะ
เรือใบเนี่ยบรรจุไม่ได้เยอะรับน้ำหนักไม่ได้มาก แต่เรือหาปลาเนี่ยที่ชาวประมงมีเนี่ยบรรจุน้ำหนักได้ค่อนข้างมาก
อ๋อ
เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ในที่ที่
เสียงหายเชื่อเสียงเชื่อ
เสียงหายอีกแล้วเชื่อ
เหรอ
ใช่เชื่อ
เสียงหาย
เสียงหายแล้ว
แต่เสียงครู
เสียงหาย
ก็ลมใครไม่รู้
ปกติ
เสียงหายเสียงหาย
ตอนนี้มาปกติยัง
หาย มาปกติแล้วเชื่อ
ปกติแล้วค่ะ
ปกติแล้วครับ
ค่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละเพราะเกี่ยวกับคลื่นด้วยลูก
ใช่
เดี๋ยว
คลื่นทะเลมันซัดเชื่ออยู่
ไม่เพราะว่าครูใช้เน็ตของเน็ตไอ้ 3BB อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันต้อง
อ๋อ
เคยโทรไปว่ามันครั้งหนึ่ง
What the
เพราะว่ามันจะกระตุกไง เวลามันเจอลมหรือเจอคลื่น
จะกระตุกกระตุกกระตุก
ที่เหมือนกับ เน็ตมันจะกระตุก อีกอันหนึ่งคือลมมรสุม ลมมรสุมเป็นการเคลื่อนที่ของอากาศ
มาจากมังกรแน่นอน
เกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างบริเวณ ที่เป็นพื้นที่ระดับภูมิภาคหรือทวีปถ้าลมบกลมทะเลจะเกิดในระดับ อะไรคะน่านน้ำในทะเล
ค่ะ
แต่ลมมรสุมจะเกิดในระดับภูมิภาคหรือทวีป นะคะเกิดในพื้นที่ที่กว้างกว่า
ระดับสูงเหรอเชื่อ อ๋อ
โอ้ไม่ไหวแล้ว เชอร์ครับ ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะครับ ฮัลโหลเชอร์ครับ
ดูต่อไป
อ้าว อ้าวเชอปิดหรือเปล่าเนี่ยเชอปิดทำไมอ่ะ
ค่ะ
เออ
อ้าว
เรามาดูอันนี้ก่อน
ไปละ
เธอค้าง
ไปละ
เอานี่นี่นี่เอานี่
เน็ตเน่า
เอานี่นี่
เจอเสียงลมมันรบกวนมาก
อ๋อขอโทษขอโทษ
ทีนี้เปิดแบบฝึกหัดเด็กๆ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัด
ไม่มีค่ะ
ใครไม่มีก็นี่ไว้ก่อน ใครที่มีเปิดแบบฝึกหัดหน้าเท่าไหร่คะลูกเดี๋ยว
สายยุทธ
หน้าสองสอง
หน้า
หน้าหนึ่ง
หน้า2ไอ้ลูกศรสีเหลืองเด็กๆใช้ไม้บรรทัดแล้วก็ใช้ สีระบาย หรือใช้ปากกาก็ได้
เสียงเชื่อไม่ไหวแล้ว
เด็กๆทำเครื่องหมายถูกลมบกเกิดในเวลากลางคืนก็ติ๊กถูกเห็นไหมคะ
ก็ ลมตกเกิดในเวลากลางคืน
พัด พัดจากอะไร พัดจากฝั่งเข้าสู่
พัดจาก
พัดจากฝั่งเข้าสู่ทะเล
ทะเลก็ทำลูกศรตามเขาเนี่ย
หนูต้องทบทวนเชื่อว่าหนูรู้จำไม่ได้ อารยา อุ้ยไอ้ต้นกล้าทำอะไรอ่ะ
ทำยัง
เปล่า ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่
เห็นเห็น
เอาไม่คุยเร็วๆต่อไปลมทะเล ลูกศรก็จะออกจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง
ใช่ค่ะ
เวลากลางวันใช่
เกิดในเวลากลางวัน
เกิดในเวลากลางวันแล้วก็ พัดสู่ฝั่งเข้าบก
เข้าปก
ทะเลเข้าบก
พัดสู่ฝั่ง
เออเฟี้ยววะล่ะ
เข้าปก เขียนผิด พัดสู่ฝั่งเข้าปก
ใช่เฟี้ยววะล่ะ เฟี้ยววะล่ะบอกทีว่าเฟี้ยว
ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ต่อเลยเชอร์ ต่อไปเป็นมรสุม
ทีนี้ไปต่อ หน้า3เห็นไหมคะลูกให้ทำลูกศรเหมือนกัน
เห็นครับ
ลูกศรสีเหลืองเนี่ย
ทีเดียว
ถ้าพัดจาก ทางภาคเหนือเข้ามา ก็จะอยู่ในหน้าก็จะอยู่ในภาคเหนือ
ภาคเหนือฤดูหนาว
ใช่เป็นลมฤดูหนาว
เปล่า แล้วก็ต่อไปภาคตะวันตกเฉียงใต้ก็เป็นฤดูฝน
ร้อน อ่ะ
มันมีฝนกันหนาว
โทษโทษโทษ
ทำยังคะ
จริงเหรอประเทศเรามีฝนกันหนาวด้วยเหรอ
มี
กันหนาว
แต่หน้าน่ะทางภาคแต่ภาคใต้จะไม่มีฤดูหนาวของเราอยู่ภาคกลางมีฤดูหนาวแต่มันไม่หนาวแล้วล่ะ
ใช่ใช่มันไม่หนาวอยู่แล้วแหละประยุทธ์อยู่อ่ะ
ค่ะ
คนไทยร้อนกันทั้งประเทศไม่หนาวเลย
ไม่เคยใจรุ่มเลย
ไม่เคยจะสดชื่น
ต่อไปหน้า
ขวัญอย่าพูด
เมื่อ
สี่
การเมือง
ไหร่จะออกก็ไม่รู้อยู่มา7 ปีแล้ว
หน้าสี่
เยอะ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 อย่าพูดเรื่องการเมืองเยอะอัดไว้อยู่อัดไว้อยู่ครูเขาอัดไว้อย่าพูดเรื่องการเมือง
คุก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 
หน้าสี่ค่ะเด็กๆลมเกิดขึ้นได้อย่างไร
อุ๊ยขอโทษ ลืมตัว ปิดไมค์ไม่
จะรีบปิดละ
เกิดได้จาก อากาศเหรอชื่อ
แต่นะที่น้ำก็ไปไอ้นี่ชั้นความเย็นแล้ว
ได้จาก กัน
เด็กๆเห็นยังเนี่ย
มันก็มันเป็นลม อ๋อเห็นแล้วค่ะ
มันอะไรวันนี้
หน้าสองกับหน้าสามเสร็จยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
แคปแล้วค่ะ
โอเคมาหน้าสี่นะคะลมเกิดขึ้นได้อย่างไร เด็กๆก็ย่อเลยลมเกิดจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของอากาศเหนือบริเวณสองบริเวณโดยอาศัย โดยอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะเคลื่อนที่สูงขึ้นเห็นไหมคะแป๊บนึงนะ เสร็จยังคะ ของขวัญได้หนังสือมาเย็นนี้ทำย้อนหลังด้วยนะ ไปไหนแล้วคุณของขวัญเนี่ย
อ๋อ อ๋อใช่หนูก็พูดตั้งนานหนูปิดไมค์
อ๋อเหรอ
หนูพูดตั้งนาน
เกินใหม่เกินใหม่ เริ่มเกินใหม่
เราลืมการเกริ่นของเราไปแล้ว เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ลืมเปิดไมค์
อะไรคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ข้อหนึ่งเสร็จยังคะเด็กๆ
ยัง
ยังครับ
จะแคปจะแคปแล้วค่ะ
ค่ะ
คือเฟี้ยวบ้าจัดคนแรก
เสร็จแล้วไปดูข้อที่สองลมบกลมทะเลต่างกันอย่าง แตกต่างจากลมมรสุมอย่างไร เราก็ตอบไปว่า
อยู่ต่ำกว่าลมมรสุมค่ะแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้กว้างเหมือนลมมรสุมค่ะ
แล้วก็แบบนี้เราบอกเลยเกิด แตกต่างที่บริเวณที่เกิดและช่วงระยะเวลาการเกิด โดยลมบกลมทะเลเกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่ง ส่วนลมมรสุมเกิดบริเวณกว้างเหนือระดับทวีปเนี่ย
แต่เราสูง รีบ
โอเคไหม
เออเพื่อนหนูก็บอกแล้วว่าหนูเก่ง
ค่ะเก่งค่ะ
เจอก็เล่นกับมันเนาะ
<laughs> เออน้ำปิ้งอะไรก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องบูลลี่อ่ะ
บุลี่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 
หายก็ไม่มีประโยชน์หรอก
บูลลี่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 
เอาอย่าคุยเสียงดังสิคะ
บูลลี่
เพื่อนเขาเขียนอยู่
เออขวัญคุยเสียงดังมากเลยอ่ะ
ใช่ปิงมันพูดก่อนอ่ะ
ตอนไหน
ขวัญนั่นแหละชวนเขาคุย
ใช่เลยใช่
ไม่ใช่มันบอกว่าปิงแบบบูลลี่บูลลี่แล้วก็หนูก็บูลลี่ตามเจ๊
เอาเสร็จยัง เสร็จแล้วเราจะไปดูที่ข้อ3
ยังครับ
<laughs> เฮ้ยผมไม่เท่อยู่นะน้อง
เหลือเวลาอีก5 นาที มรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยมีอะไรบ้างก็มีอยู่2อย่างคือลมมรสุมตะวัน
ไม่ถึงตะวันออก
ยังนะเชอยังยังยัง
ออกเฉียงเหนือ และลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ถ้าทำหน้าเดียวพอมันเหนื่อยแล้ว
อย่าเพิ่ง
อย่าทำเสียงค่ะ ทำถึง
ไอทีเชื่อมันหายใจแล้วมันเอาไม้ไว้ในแมส
อย่าลูกอย่า ทำถึงข้อนี้
แต่ว่า
มันว่าเลยว่าจะหายใจแล้วเอาไปไม่ได้
หน้านี้ลูก
โอ้ยเชื่อเก๋เชื่อดีจังเลยเชื่อใจดีจังเลย
แพท
ค่ะใจดีตลอดนะคะ
โอ้
อย่าทำอย่าทำอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ย
รบกวนเพื่อนเด็กๆต้องมีมารยาท เราจะทำถึงหน้านี้นะคะ แล้วพอพรุ่งนี้คาบที่4เราถึงจะขึ้น อย่าเสียงดังลูก
ขึ้นหน้าห้า
ค่ะหน้า5เป็นกิจกรรมที่1นะคะ
เออถ้างั้นผมถ่ายรูปเลยเชอร์
วันนี้เราทำถึงข้อนี้ใครยังไม่เสร็จมั่ง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
เข็มมิกายยังไม่เสร็จเชอ
ผมครับ
โอเค อย่าทำเสียงลูกอย่าเป่าไอ้นี้ใส่ไมค์
เสร็จแล้วค่ะ
มันเสียงดัง เอาเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะเด็กๆเปิดกล้องเลย
เอาเดี๋ยวจัง
รูปนี้สวยค่ะ
อาจจะแคปหน้าจอแล้วเร็วๆเหลืออีก
เดี๋ยวแคปให้เดี๋ยวแคปให้เมื่อกี้แคปแล้ว
ยังไม่เสร็จเลยเชอ
ใครยังไม่เสร็จ
ไม่เป็นไรเชื่อเดี๋ยวหนูส่งรูปให้ทีเอง
อ้าวก็เพราะเมื่อกี้บอกว่าเสร็จแล้ว
เดียวเอาไม้ออกจากแมสดิรำคาญอ่ะ อ้าวไม่โอ้โห
ทีละ
เปิดเพลงแม่งเลย
ทีพัฒน์อย่าทำลูก อ้าวครูเห็นเฟซทีทัศน์อ่ะมีการรีวิวอะไรด้วยนะทีทัศน์
เปิดเพลงแม่งเลย
ทีทัศน์มาดิ
พี่ส่งรูปให้แล้วนะในเฟซ
เออเขารีวิวอะไรด้วย
อะไรเด็ก
เก่งนะน่ะขายปลากัดแล้วก็รีวิวอะไรไม่รู้ เอาเด็กๆเปิดกล้องเราจะแคปหน้าจอแล้วค่ะ วีโก้ส่งมาแล้วเนี่ยใช่ไหมเยี่ยมมาก
ใครถ่ายทันมั่งถ่ายไม่ทัน
เปิดกล้องก่อนเร็วๆเปิด
ถ่ายทัน เดี๋ยวร้องไห้
ๆแล้วถ่าย
กล้อง
เดี๋ยวร้องไห้
ทำหลังโทษทีละกัน
แล้วก็ถ่ายทันเหมือนกันอ่ะโทษทีละกัน
ขอหน่อย
เปิดกล้องทุกคน วรัญญาเขมิกาบุญญพัฒน์สาธิตา
เออเดี๋ยวส่งไปให้ เดี๋ยวส่งไปให้
สุภกิจ กันทิศ นา
Thank you.
เปิดค่ะเปิด
เนี่ยไม่เปิดกล้องมันก็มีหน้าหนูอยู่
ไม่เอาอยากเจอหน้าศศินัน มันมีหน้าแต่มันเป็นไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวไม่เอาเราชอบภาพเคลื่อนไหว
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เพราะหนูนั่งนิ่งอยู่
นิ่งได้เลยแหละของขวัญเอง นี่ของขวัญอย่าลืมโทรไปหาคุณแม่เดี๋ยวนี้เลยบัตร
อย่างชอบเลยคำพูด
ใช่
นาว ว่าจะไปรับหนังสือไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
ชั่วโมงในชั่วโมงนี้เด็กๆมีอะไรสงสัยไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วครับ
อย่าลืมส่งงานมา
มีไม่ไม่มีค่ะ
วันนี้ครูให้ทำหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองหน้าที่สามและหน้าที่สี่สามหน้าถ้าวันนี้เด็กค้างงานสามหน้าพรุ่งนี้เราเรียนกันอีกมาอีกสามหน้ารวมเป็นหก
สามสี่
มันก็จะดูเยอะแต่ถ้าเด็ก
โอ้ยที
เฮ้ย
ไม่อยากดูปล่อยวะ
ทีอย่าทำแต่ถ้าเด็กส่งมาเรื่อยๆวันละสามหน้าสามหน้ามันจะไม่เยอะเพราะครูเพนไม่ได้ให้การบ้านเยอะอยู่แล้วโอเคไหมคะส่งงาน
ชินอร่อยปะ ชินอร่อยปะ อร่อยไหม
อร่อย
ให้ตรงเวลา
อร่อยไหม
งั้นเด็กๆพรุ่งนี้เราคาบที่สี่มีนัดกัน
อร่อยมากเลยครับ
โอเค
อีกครั้งหนึ่ง
กินเกลือวันหนึ่งที
กูดบุยนะครับ ได้เวลาเลิกเรียนผมแล้ว
ค่ะ
โอ้ยทีเย็ดไหม
โอ้ยแสบหู
ไอที่น่ารำคาญ
มันยังไม่ออกเลย
บ๊ายบายครับได้เวลาเลิกเรียนผมแล้ว
ค่ะ ยังไม่นี่ค่ะ
ขามุย
เชื่อบ๊ายบายนะผมคาบุยละ
ขโมยแล้วครูไปบ่าย3 โมงแล้ว
บ๊ายบายครูคาบุยละ
เออ
โอ้
ที
ยแสบหูโว้ย